บทที่เจ็ด ภัยจากปิ่นทอง วิการตึกแล้วโง่ยุ่ยเตาสอหาสารเทพารักษ์ที่เชิงเขาเป็นที่ค้างแรมดวงใจน้อยๆมิอาจรับการกระทบกระเทือนเช่นนี้ได้ คบคิดขึ้น เรามีชีวิตสืบไป ยังจะมีความหมายใดมีความจำเป็นต้องดิ้นรนอยู่อีกหรือ โง่ยุ่ยเต่าต้องคบคิดอย่างหนักหน่วงส่วนลึกในจิตใจเชื่อมั่นว่าบิดาหาใช่บุคคลเยี่ยงนั้นไม่ ความนี้ต้องเป็นการเข้าใจผิดแต่ที่แท้เป็นเรื่องราวประการใดตนเองจะสืบสาวคลี่คลายได้อย่างไร มานแม้นว่าบิดาเป็นคนเยี่ยงนั้นจริงบิดามารดาเป็นผู้ให้กำเนิดเรา พระคุณอุปการะชุบเลี้ยงสูงล้ำยากทดแทน ยังมีวลีว่าบุตรไม่เอ่ยอ้างข้อผิดพลาดบุพการีและมารดามีความผิดใดฉะไหนประสบเพศภัยด้วยความแค้นนี้ไพศาลหนักมิอาจไม่ชำระล้างโง่ยุ่ยเต่าตกลงใจว่าจะไม่เอ่ยอ้างถึงชาติกำเนิดอีกค่อยๆหาทางสืบทอดความประพฤติในวงนักเลงของบิดา เมื่อครั้งกระโนนพร้อมกับแสวงหาร่องรอยฆาตกรรมในเมื่อทุกผู้คนระบุว่าบิดาสมควรฆ่าศัตรูคู่แค้นคงไม่ปกปิดอำพรางอาจบางทีสืบทราบได้โดยไม่ยาก ออกจากภูเขาทรงสัวสาวเท้าไปตามทางหลวงที่ทอดสู่เมืองไข่หงเนื่องจากจิตใจอันอัดอั้น ยามเดินเหินจึงมีท่าทีเลื่อนลอยสติสัมปชัญญะเคลิบเคลิ้มซึมเศร้า ยามนั้นแววเสียงม้าร้องดังกึกก้อง โง่ยุ่ยเต่าเงยหน้าขึ้นและเห็นม้าเร็วสองตัว ยกขาหน้าขึ้นจนยืนตัวตรงตัวเองประจวบกับอยู่ใต้ขาของม้าทั้งสองสร้างความแตกตื่นจนขวัญหนีดีฝ่อถอยปราดไปด้านข้างตามสัญชาตญาณเผยสุนัขน้อยที่ตาบอดพร้อมกับเสียงตวาดเสียงแส้มา หวดฝ่าอากาศมาด้วยกำลังข้ออันเข้มแข็งเสียงชาชานดังสดใสโง่ยุ่ยเต่าชาวูบที่ศีรษะ เจ็บแผลปลาบจนจับจิตแทบล้มคว่ำกับพื้น โง่ยุ่ยเต่าสวนเซไปด้านหลังหลายก้าว จึงยืนหยัดทรงกายได้รู้สึกหน้าผากเย็นบ้าบมีของเหลวรินหลัง ยื่นมือลูบคลำไปรู้สึกเป็นเมือกลื่น มือเปรอะเปื้อนเป็นสีแดงฉานนั่นเป็นโลหิตสดๆของตนเอง เพลิงโทสะพลันประดังทะลึงตาจ้องมองไป ผู้ขับขี่ม้าเร็วเป็นนักสู้ชุดดำรัดกุมสองคนปกเสื้อสลักรูปมังกรทองเล็กๆตัวหนึ่ง ประกายตาอันเย้ยหยันสีสาย สาดพุ่งมาโง่ยุ่ยเต่าคบเขี้ยวเขียวฟันกล่าวว่าสองท่านลงมือก็ทำร้ายคนเลยหนึ่งในสองนักสู้หัวเราะเฮฮากล่าวว่าสุนัขน้อยหากไม่ฟาดเจ้าเจ้าคงถูกม้าเหยียบตายไปแล้ว สุนัขน้อยเจ้าไม่ยินยอมพร้อมใจเลย ข้าพเจ้าใหญ่ต้องยินยอมพร้อมใจเลยวิเศษแท้ตัวเยี่ยจะสั่งสอนเจ้ากล่าวจบและเลี้ยวลงจากหลังมา แส้ม้าในมือกระจายออกดังขวบเวี่ยวโครบคลุมเข้าใส่ยางดูราย งูยุ่ยเต่าก้าวเท้าบิดร่าง ยื่นมือตะปบคว้าปลายแส้มาของฝ่ายตรงข้ามไว้นักสู้นั้นงงงันวูบจากนั้นแต่เบ่งเสียงโฮโรฮาฮากล่าวว่าคิดไม่ถึงเด็กน้อยเจ้าเป็นคนมีฝีมือด้วยสะบัดแขนบิดข้อมือแผ่พุ่งกำลังภายในไปยังปลายแส้งูยุ่ยเต่า ในเลยมีพละกำลังต้านทานได้งามมือปวดชาวูบนิ้วทั้งห้าคลายออกปลายแส้จึงหลุดจากมือแส้มาแปลปลาบดุจงูอันปลาเปียวชวัดเฉวียนใส่งูยุ่ยเต่านักสู้ผู้นั้นถึงกับใช้วิชาฝีมือจู่โจม งูยุ่ยเต่าเศษผ้าปลิวกระจัดกระจายคราบโลหิตเป็นเส้นสายเกลื่อนกลาดไปทั่วร่างแต่ตนไม่ร้องคร่ำครวญขบฟันจนริมฝีปากแตกความอาฆาตแค้นในใจสุดที่จะเสกสรรบรรยายได้ ในยามนั้นม้าพวกผีสองตัวควบตะบึงมาเมื่อถึงที่เกิดเหตุพลันชะงักลงผู้อยู่บนหลังม้าหนึ่งเป็นบุรุษเสื้อดำอายุประมาณสี่สิบสีหน้าเยือกเย็นมังกรทองบนปกเสื้อโตกว่าสองนักสู้เท่าตัวอีกผู้หนึ่งเป็นเด็กหนุ่มสวมแพรพลันทรงค่ามีราคาเข้าหน้าหมดจดคมคายเพียงแต่ทวงทายโสธนงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องหน้ามิได้ชำเลืองมองมาแม้สักวูบเดียว นักสู้ผู้กระนำแส้หยุดมือทันทีถดถอยไปยืนสำรวมที่ด้านข้าง นักสู้ผู้อยู่บนหลังม้าก็เพลวกายลงมา พากันน้อมกายคารวะกล่าวว่าคำนับก้วงสือผู้ดูแลบุรุษชุดดำกวาดตามองโง่ยุ่ยเต่าที่โลหิตโสมกายขมวดคิ้วกล่าวว่าเกิดเรื่องใดหรือนักสู้ผู้ลงมือตอบว่า มันเดินอยู่กลางทางหลวงแทบถูกม้าเหยียบตาย ยังดูร้ายยิ่งนัก กล่าวว่าสั่งสอนมันสักหลายคำก็ใช้ได้แล้วเลียนก้วงสือเด็กน้อยนี้ยังมีอยู่ท่าสองทางบุรุษชุดดำส่งเสียงดังเออกระตุ้นม้ามาอีกหลายก้าวเพ่งพิจารณางูยุ่ยเต่ากล่าวว่ารูปโฉมหมดจดคมคายนักเด็กน้อยเจ้ามีนามกระไร งูยุ่ยเต่าสวนคำอย่างคุณข้องใจว่าท่านเป็นใครเราผู้ดูแลสำนักสาขาสังกัดพรรคมังกรทองประจำเมืองไคฮงลิ้มปิกหุยเจ้ายังไม่ได้ตอบคำถามเราข้าพเจ้าโง่ยุ่ยเต่าเจ้ามีวิชาฝีมือติดตัวสังกัดค่ายสำนักใด ข้าพเจ้าไร้ค่ายปราศจากสำนักร่ำเรียนวิชาฝีมือจากผู้ให้กำเนิดโอ้บิดาเจ้ามีนามว่าอะไรบิดาล่วงลับไปแล้วข้าพเจ้าไม่ปรารถนาเอ่ยถึงนามผู้ตายอุทาหรณ์จากเซี่ยวลิมยีทำให้โง่ยุ่ยเต่าไม่กล้าเอ่ยถึงชื่อชายาบิดา ในยามนั้นเด็กนมชุดแพรพลันควบม้ามากล่าวว่า ลิมก้วงสือเราชมชอบมัน ลิมปุกหุยแย้มยิ้มอย่างประจบสอพลอกล่าวว่าเจตจำนงของเซี่ยวปังจู้คือเราต้องการให้มันติดตามเราไปลิมปิกหุยหันขวับมายังงูยุ่ยเต่ากล่าวว่าท่านนี้คือประมุขคนเล็กของพรรคมังกรทองเจ้าได้รับความกรุณาจากท่านอย่างนี้นับว่าเป็นวาสนาของเจ้าเจ้ายินยอมติดตามไปหรือไม่ โง่ยุ่ยเต่าคำนึงอย่างรวดเร็วสามารถมีที่พำนักพักกายย่อมประเสริฐสุดเงินทองที่ขอทานผู้กล้ากำนันให้ใช้ไปแทบหมดสิ้นแล้ว ดังนั้นกล่าวว่าข้าพเจ้ายินยอมลิมปีกหุยโบกมือสั่งนักสู้ทั้งสองไปปฏิบัติภารกิจสืบต่อจากนั้นกล่าวกับเสี่ยวปังจู้ว่าบริวารคิดรักษาบาดแผลเด็กน้อยนี้เสียก่อนเสี่ยวปังจู้เมื่อจากสำนักใหญ่มาเมืองไคหงก็ท่องเที่ยวเตตรีให้เป็นที่สำราญแล้วจึงนำเด็กน้อยนี้เดินทางกลับไปพร้อมกันเสี่ยวปังจู้พงกศีรษะลิ้มปีกหุยย่อร่างยื่นมือรูปร่างงูยุ่ยเต่าขึ้นหลังมาวางไว้หน้าอ่านครั้นแล้วกระตุ้นมาไปพร้อมกับเสี่ยวปังจู้ อาการสั่นสะเทือนที่ได้รับกระทบกระเทือนถูกบาดแผลแสบสร้างความเจ็บปวดให้กับโง่ยุ่ยเต่าจนหยาดเหงื่อรินหลัง ต้องขบกรามไม่ยอมครวญครางออกมาสามวันให้หลังโง่ยุ่ยเต่าติดตามเสี่ยวปังจู้มายังที่ตั้งพักมังกรทองในเมืองเอี้ยงบูทุกๆวันโง่ยุ่ยเต่าต้องอยู่ปรนนิบัติเสี่ยวปังจูตอนฝึกวิชาบูร่ำเรียนอักษรศาสตร์ตนเองก็พลอยฝึกฝนร่ำเรียนสำหรับอาหารการกินและการนอนของเสี่ยวปังจูมีบ่าวทาสคอยดูแลจัดหาตนเองเป็นผู้ช่วยเท่านั้นด้วยความชาญฉลาดปราดเปรื่องของโง่ยุ่ยเต่าและรูปโฉมที่หมดจดงดงามจึงได้รับการตอบแทนอย่างดีแต่เนื่องจากจิตใจหวั่นระแวงโง่ยุ่ยเต่ามิกล้าสำแดงเพลงกระบี่เมฆปลิว ที่รับถ่ายทอดจากบิดาผู้คนในพรรคมังกรทองรู้เรียกหาตนเองเป็นเซี่ยวโง่การเวลาล่วงลับผ่านพ้นไม่หยุดยั้งโง่ยุ่ยเต่าติดตามเสี่ยวปังจู้เป็นเวลาหนึ่งปีแล้วในเวลาหนึ่งปีโง่ยุ่ยเต่าเรียนรู้สิ่งต่างๆมีน้อย นอกจากอักษรศาสตร์และวิชาการต่อสู้แล้วยังรับทราบกฎระเบียบในวงนักเลงตำนานในประวัติศาสตร์บุรีมากมายเพียงแต่โง่ยุ่ยเต่าแปลเปลี่ยนเป็นมนมองกังวล แล้วความหลังอันโชคเลือดได้เคี่ยวเข็นตนตนเองมิอาจมีชีวิตสืบต่อไปเยี่ยงนี้ตนเองต้องล้างแค้นประกอบวีรกรรมเกรียงไกร ปัจจุบันนี้ตนเองอยู่ในฐานะผู้รับใช้เสี่ยวปังจู มิอาจฝึกปรือฝีมืออย่างเต็มที่ กลับเป็นวิชาสัตว์ปิ่นทอง ที่จิวเซี่ยวเงกสอนให้กับตนเองภายใต้การล่อฝึกซ้อมได้จัดเจนช่ำชองยิ่งสามารถใช้ออกตามใจหนึ่งปลิดใบไม้ทะลวงกิ่งไม้ในรัศมีสามวา ค่ำคืนนี้โง่ยุ่ยเต่าปราศจากเรื่องใด จึงลูบคลำปิ่นทองอันนั้นท่ามกลางแสงโคมไฟหวนรำลึกถึงสภาพที่แรกพบกับจิ๋วเซี่ยวเงกในเทือกเขาเมื่อปีก่อนอดเคลิบเคลิ้มจนลืมตนไม่ได้ ทันใดนั้นสุ้มเสียงอันแผ่วทุ้มแต่สะท้านหูดังขึ้นมาโง่ยุ่ยเต่านั่นเป็นสิ่งของใดโง่ยุ่ยเต่าแตกตื่นจนขวัญกระเจิดกระเจิงคิดซุกซ่อนปิ่นทองก็มิทันท่วงทีผุดลุกขึ้นมาอย่างประวันลนลานและเห็นชายชราชุดม่วงร่างสูงใหญ่ตระหง่าน ท่วงท่าเหี้ยมหันหน้ายำเกรงผู้หนึ่งยืนแน่วนิ่งอยู่หน้าประตูห้องพัก มันถึงกับเป็นผู้กุมชะตากรรมบุริมภาคหนึ่ง ประมุขพรรคมังกรทองอันยิ่งใหญ่ประกายสายตาทั้งคู่คล้ายดังคบเพลิงสายฟ้า มิว่าผู้ใดก็ไม่กล้าประสานสู่ เหงื่อเม็ดโป่งๆไหลรินจากใบหน้าโงยุยเต่า น้อมกายคารวะแล้วก้มศีรษะลาถอยไปยืนร่างสารดิกอยู่ที่มุมห้องมอบมาให้เราโงยุยเต่าจำต้องประคองปิ่นทองอันนั้นไป ในใจสับสนว้าวุ่นยิ่งจิวเซี่ยวเหงียเคยกำชับตนเองแล้วว่าอย่าให้ผู้ใดพบเห็นปิ่นทองเป็นอันขาดประมุขพรรคมังกรทองรับปิ่นทองมา วางสงบอยู่ในใจกลางฝ่ามือ สีหน้าพันแปลเปลี่ยนอย่างรุนแรง ท่าทีเป็นที่น่าประวันพลั่นพรึงนั้น โงยุ่ยเต่าแทบร่ำไห้ออกมาคบคิดขึ้นเราอาจบางทีก็เพศภัยแก่ตัวเองแล้ว ประมุขพรรคมังกรทองกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดว่าของสิ่งนี้ได้จากที่ใด นี่เป็นผู้อื่นกำนันให้ผู้ใดเพื่อนเล่นเมื่ออายุเยาว์ผู้หนึ่งตอบความจริงมาเสียงตวาดนี้กึกก้องดุจอสนีบาตฟาดทลายปลุกเสียวปังจู้ที่หลับไหลอยู่ในห้องข้างเคียงตื่นขึ้นรุดตรงมา แต่พอเห็นสีหน้าอันบิดเบี้ยวดุร้ายของผู้เป็นบิดา ต้องยืนตะลึงลานกับที่ไปโงยุ่ยเต่าทั้งแตกตื่นทั้งร้อนรุ่ม หรือตัวปิ่นทองซ่อนเร้นความลับใดหรือ ไม่เช่นนั้นปัญหานี้เกิดจากเจ้าของปิ่นทองหรือ แน่นอน คำนวณตามอายุจิ๋วเซี่ยวเหงียนย่อมมิมีอริบาดหมางกับผู้ใดหากแต่สืบเนื่องจากมารดานางมีหน้าเรานางจึงกำชับไม่ให้ปิ่นทองนี้ถูกผู้อื่นพบเห็น โงยุ่ยเต่าสำนึกเสียใจ ที่ไม่บังควรชะล่าใจปานนี้แต่ ตอนนี้สายเกินไปแล้วดูจากท่าทีของประมุขพรรคมังกรทองแสดงว่าเรื่องราวหนักหนาสาหัสยิ่ง ตนเองหากไม่อาจได้ปิ่นทองกลับมา ภายหน้าจะเอ่ยอ้างอธิบายกับจิวเซี่ยวเหงียกอย่างไร ประมุขพรรคมังกรทองร้องว่าพวกเราปรากฏนักสู้สี่คนทะลันวูบมา ยืนสำรวมรอรับคำสั่งประมุขพรรคมังกรทองโบกมือกล่าวว่าคร่าตัวโง่ยุ่ยเต่าสู่ตำหนักลงทันน้อมรับคำสั่งในกลุ่มนักสู้มีอยู่สองคนสะอึกปราดมา แยกย้ายเป็นหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาหนีพร่างโง่ยุ่ยเต่ามุ่งตรงไปยังตำหนักลงทันเสี่ยวปังจู้อดถามไม่ได้ว่าบิดามันกระทำความผิดใดหรือ ไม่ต้องสนใจเจ้ากลับไปนอนเถิด กล่าวจบสาวเท้าก้าวปราจากไปโง่ยุ่ยเต่าถูกคร่ากลุ่มตัวเข้าสู่ห้องลงทัน พันธนาการติดกับแคร่รอบกายเกลื่อนกลาดไปด้วยเครื่องมือลงทัณฑ์ทุกชนิดคราบโลหิตเปรอะเปื้อนทุกแห่งหน เป็นด่างดวงสีซีดจางทั้งมีกลิ่นคาวโลหิตคละคลุ้งฉุนเฉียว ชวนให้ผู้คนแทบอาเจียน ในสภาพ ที่มีมีทางดิ้นรนขัดขืนโง่ยุ่ยเต่าได้แต่รอรับชะตากรรมอย่างสงบ บัณฑิตกลางคนผู้หนึ่งติดตามประมุขพรรคมังกรทองเข้าสู่ห้องลงทัณฑ์ มันคือซื่อเอี่ยบัณฑิตมือปีศาจสิงเจกหัวผู้เป็นประมุขดำเนินการสอบสวนเองนับว่าเป็นเรื่องราวใหญ่หลวงนักชายชราอายุห้าสิบเศษหน้ามีรอยแผลเป็นสุดอัปรักษ์ผู้หนึ่งติดตามมาอย่างกระชั้นชิด แสดงความคารวะต่อประมุขพรรคมังกรทองกล่าวว่าหัวหน้าตำหนักลงทัณฑ์จูฮุยน้อมรอรับคำสั่งหัวหน้าแส่จูท่านรับภาระเลือกสรรเครื่องมือลงทัณฑ์น้อมรับทราบนักสู้สี่คนที่ร่วมกันควบคุมตัวโง่ยุ่ยเต่ามาต่างคารวะแล้วล่าถอยไปปิดประตูห้องไว้ สี่โกลกอันน่าสะพรึงกลัว ได้ตัดขาดจากภายนอกแล้วหัวหน้าตำหนักลงทัณฑ์จูหุยยืนหยัดอยู่ข้างกายโง่ยุ่ยเต่าตระเตรียมใช้การทรมานส่วนซือเอี้ยบัณฑิตมือปีศาจยืนอยู่ด้านหลังประมุขพรรคมังกรทองสภาพอย่างนี้ทำให้โง่ยุ่ยเต่าคิดร่ำไห้แต่ไร้น้ำตากล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายเขม็งเกร็งประมุขพรรคมังกรทองเอ่ยปากขึ้นแล้วเด็กน้อยบอกความเป็นมาของปิ่นทองผู้ต่ำต้อยมิทราบเป็นความสัตย์เจ้ายาได้แซงเป็นงมงายคนเช่นเจ้าแม้ตายไปร้อยคนก็ไม่มีผู้ใดทราบได้แต่ทว่าผู้ต่ำต้อยมิทราบจริงๆประมุขพรรคมังกรทองเบี่ยงศีรษะไปด้านข้างเล็กน้อย หัวหน้าตำหนักลงทัณฑ์จูหุยรัวคว้าเครื่องมือทรมานชุดหนึ่ง โดยใช้ไม้สอดเข้าไปในช่องนิ้วมือทุกร่องของโง่ยุ่ยเต่ากระตุกเชือกเหนียวแน่นที่คล้องอยู่รอบนอกบีบรัดแน่นเข้าเสียงร้องโอยดังขึ้นร่องนิ้วโง่ยุ่ยเต่าเจ็บแปลปราบอย่างแสนสาหัสประหนึ่งนิ้วมือถูกหักออกจากกันอดส่งเสียงครางอย่างโหยหวนไม่ได้ประมุขพรรคมังกรทองตวาดก้องบอกหรือไม่ผู้ต่ำต้อยมิทราบ รัดเชือกให้แน่นอีกโง่ยุ่ยเต่าแพ้ร้องสุดเสียงร่างสั่นกระตุกอย่างรุนแรงสลบสิ้นสติไปทันทีมินานให้หลังก็ฟื้นคืนสติมาอย่างแช่มช้ายังไม่บอกอีกหรือโง่ยุ่ยเต่าถลึงตาโปนโต ขบเขี้ยวเคี้ยวฟันขมิ้นมองประมุขพรรคมังกรทองหุบปากแนบแน่นมิกล่าวกระไร ประมุขพรรคมังกรทองเค้นเสียงว่าเปลี่ยนเครื่องมือทรมานหัวหน้าตำหนักลงทันจูหุยถอนเครื่องมือทรมานนิ้วมือ หยิบฉวยวัตถุคล้ายฝ่ามือคน มีด้ามถือจากบนแคร่ทรมานบนมือเหล็กฝังน้ำแหลมคมยาวนิ้วเศษคล้าย กับเป็นขนเหม็น จูหุยยกขึ้นสะบัดปู ได้ยินเสียงดังฉึกน้ำแหลมคมบนมือเหล็กปักลึกเข้าไปในผิวเนื้อโง่ยุ่ยเต่าจนต้องแผ่ร้องอย่างเจ็บปวดอีกครามีนำซ้ำ หัวหน้าตำหนักลงทันจูหุยยังกระตุกมือวูบขูดจนแผ่นหลังโง่ยุ่ยเต่าเบอร์ว่าโลหิตสดๆไหลโสมกายทันอันทารุณอำมหิตเยี่ยงนี้สุดที่เด็กหนุ่มอายุ สิบสาม สิบสี่ ปีจะทานรับไว้ได้จริงๆซาน้ำเกลือกระบวยหนึ่งสาดใส่แผ่นหลังที่ไม่มีชิ้นดีสร้างความเจ็บปวดรวดร้าวจนแปรปราบจับจิตโง่ยุ่ยเต่าต้องสิ้นสติสมประดีไปอีกคราแต่แล้วใบหน้าเย็นวาบถูกน้ำเย็นสาดพล่างพรมจนฟื้นตื่นมาสร้างความเจ็บปวดที่ทารุณโหดร้ายทำให้โง่ยุ่ยเต่าร่างบิดกระตุกปากหอบหายใจโง่ยุ่ยเต่าโลภรำรงในใจ เซียวงิกข้าเจ้ากำลังจะตายแล้วบิดามารดาผู้บุตรจะติดตามสองท่านไปแล้ว จบบทที่เจ็ด